ไปนั่งกินเหล้าอยู่ นั่งกินเหล้า
เอ้า
กินว่าอยู่บ่เธอ
ฟองหน้าห้องน้ำเนี่ย ย่างมาเห็นดอกนึงก็
ได้เงิน30,000
ท่วมเหรอ
ลาบเท่าบ่เนี่ย เอ้า
มันผิดหวังนะ
หลังจากที่เจ้า ได้แย่ยมแล้วเจ้ามาอยู่บ้านของไร่เป็นไงบ่เนี่ยชีวิตเจ้า
ชีวิตผิดหวัง ล้มเหลว
เป็นไงบ่เนี่ยล้มเหลว
พ่อเฒ่ากี่ตัวบ่
พ่อเฒ่ากี่ตัว
เป็นหยังคือล้มเหลวเป็นหยังเจ้าก็บอก
พ่อเฒ่ากี่ตัวพ่อเฒ่าว่าสิมาซื้อหน้า มองบักวาดหน้าบักวาดนี่ บาดมาเบิ่งเนาะ
เออเมียนเมียน
เออ
ข่อยเห็นน้ำอยู่
เอา
ข้อยก็
ข่อยกระทั่นอยู่พี่น้องมองนี่
30,000ว่าซั่น เราขายหน้ามา80,000พุ่น
อ่า
บาดมามันจักพอถูกคำตาไปต้มไปซื้อพุ่น6,000โอ้กินเนี่ยอยู่ นี่ยังบ้ากลาง
บาไส้ขี้มอด
บอก เฮ็ดหน้าก็บ่ได้บัดนี้ รวย เฮ็ดจังไดกินบัดนี้ชีวิต
อยู่ไปอยู่ไปมันก็เบิดตัวเงินเนาะ
เออ บ่มีอนาคตแล้วตัวว่า สิไปสร้างแนวไหน สาวโทรป๋าเมียตัวนี่ป๋าถิ่มไปเลยเกือบแล้วเอา
ป้าเมียคนใด
นี่แล้ว
ปลา
ป๋าเดินป๋าไปเดือนกว่าพุ่นเด้
ยายยมนี่บ่
เออ
ปลาอีนั่งอยู่นี่
บ่เดือนละ
บ่
บ่
เดือน
โอ้ชีวิตเจ้ากับพกพันแห้งหนักเนาะนานเนาะ
ไอ้ดับแสงมันธรรมดาเด้อ
เดือนครึ่งคอยไปทำงานน่ะ
ก็มีเงินค่ารถไป
ไว้แล้วเงินไปตั้ง7,000บ่มีจังได
แล้วเงินไผ
แล้วเงินตัวผม
โอ้ตะก้าวตะกี้นบ่
เออ
ตัวผมคือไผ
ผมมันพ่อเขาอีผานี่สิ
พ่อเฒ่าบ่
อืม
หลัก โอ้หลักเงินกับเจ้าซื้อนี่เงินใกล้กันบ่
บ่ใกล้แล้วตะกี้มาอยู่น้ำเราบ่ทันเฮ็ดเงิน
กลัวมานะ
ง่ายครัวมาแล้วมาอยู่น้ำตัวผมเด้
เจ้าก็ แสดงว่าเจ้าก็สม่ำเสมออยู่เนาะ
เออ
ซัวสม่ำเสมออยู่หลักเงินเขาอีก
กินบนเรือนขี่บนหลังคาเว้ย
บ่
เราขายกล้วยเราก็ใส่กระเป๋าหอยไว้เสามึงบาดนี้กูจ่ายเงินเราไปอาลาดตัว
เขาทางโจรนะ
เขียนได้ป่ะนี่
ไว้ไปเฮ็ดไปขับรถอยู่ กรุงเทพ
อ่า
ขับรถแกนเสาไฟฟ้า
อ่า
โอ้
ไว้
แม่นบ่
เออเที่ยวละ150แต่ว่าไปขายเสาเข็มบัดนี้
โอ้
เป็นราคาอีกบ่น่ะ
ว่าอันไหนเขาบ่เอามันอันนี้มันแตกเขาไปขาย
โอ้ยเขาเฮ็ดเสากำแพงเสาหยังกัน
เออ มันบ่ผ่านนี่เขาก็บ่เอา
เมียนเมียน
เขาก็ไปเอาไปขายซุ่มต่อเติมไปขายถามหาขายบ่รวย
อืม
ได้ เดือนกว่าได้เงิน38,000เว้ย
โอ้
เฮ็ดไปกลับมาขอเมียบ่เนี่ย
โอ้ยคืนฮอดลูกแล้วบัดนี้
บ่ตอนนั้นคือเจ้าป้ากับเมียแล้วบ่
ป้าแล้วป้าไปแล้ว
โอ้ลักเงินแล้วป้าไปเลย
เออ
ลักเงินไปพร้อมโอ้สุดยอดเลยเจ้า
อืม
เมียได้บ่นี่
เมียก็อยู่นำแม่เขาไปแล้วก็เกือบตู้นั้นมาเอาแล้วเกือบมาบ่ทัน
โอ้เกือบเมียไปมีผัวใหม่บ่
ก็ลืมซื้อเพิ่นละอยู่
ตู้ยัง
ที่เพิ่นมาเอายายหนูหั่นนะทุกวัน ตู้อีหยังตู้ มาเอายายหนู
ตู้องบ่
บ่
ตู้ใด
องตายแล้วมีอีกตู้หนึง
เดี๋ยว
ก็คือซื้อแล้วบ่ออก
ตู้ยังนอ
เราขี่มอ
ยังนุ่มๆเออขี่มอเตอร์ไซค์อันนู้นเด้
เออขี่มอเตอร์ไซค์
แม่น
เล่าเอางัวมาแต่งเอากล้วยมาแต่งเอายายหนูหั่นนะยายหนูยังไปอยู่น้ำเพิ่นอยู่เลยค่ะ
ตู้สุบิน
โอ้เกือบเจ้าได้เมียคนที่เจ็ดเนาะสะเนาะมันบ่คันเป็นป้าก็เลยเป็นคนที่เจ็ดเลยแม่นบ่
หวย
ว่าจังซี่แล้วมาเล่นเฮาหั่น
คอยกัน
ไปหน้าเฮือนซ่านนั่นก็สิเอาให้เบิด
เออ
แต่เอาเหล้านะ
แม่น
แต่ว่าขั้นเจ้าไป ไปแต่เจ้าห้ามเอาลูกไป
อ่า
ก็เลยติดใจข่อย
ว้าย
เออ แรกตกลงว่าสิเอากับเหล้านะผมก็ว่าสิเอา
ลูกไปนำ
ลูกไปน้ำพ่อลูกมีหมองอยู่หมองเศร้ามีหลักมีฐาน
บัดแล้วล่ะลูกบ่เอา
บัดนี้เรา
เอ้ยเพิ่นบ่เอาลูกนำ
บ่เอาลูก
เอาแต่แม่
เออ
โอ้เจ้าโอ้เขาไม่เล่าเอาลูกแล้วน่ะตู้แซงกันไปปิววิวตัวเนาะ
เออบ่ได้
โอ้เกือบจะเซ็ตแล้วตู้แซงเนาะเอาคือว่าล่ะครับอันนี้คือเรื่องความหลังนะครับบ่แม่นเรื่องปัจจุบันเด้อนี่ที่ผ่านมาแล้วดอก ชีวิตเพิ่น เอาบ่นี่เจ้าจะได้บ่นี่เจ้าได้เงินมา30,000แล้วจะได้บ่นี่
ก็มาแต่งยายมขึ้นเดี๋ยว10,000
บ่
ให้ตัวผม10,000
จากแต่ง3,000น่ะ
เออ
รอบแรกแต่ง3,000ก็เฮ็ดงานมาแต่อีก10,000บ่นี่ แล้วก็
ให้พอตู้พ่อ10,000ให้ตู้ยม10,000
ก็คือใส่หนี้เพิ่นที่หลักมา7,000นั่นล่ะ
เออ
แม่นบ่เอาเออ
เจ้าของก็เหลือ
บ่แม่นหลักเราเอาไปต่อยอดเนาะ
<laughs> เอาขึ้นเพิ่นเดี๋ยว ตันตัวผ้าที่คาทิ่มแล้ว
ก็เลยกลับมาแต่งเมียบ่
แต่งเมีย
ดีด้วยได้เงินมาให้เราอยู่
ก็เลยอยู่กันฮอดคุมื้อนี้เลยบ่วันนี้
อยู่เลย
อ๋อ
พาเราไปป่าอ้อยคือเก่า
อ่า
ไปคำแพงเนี่ยบัดนี้
อ่า
ไปขี่มากับน้อง
อีนุชจน ได้ไปอัน เข้าโรงเรียนคำแพงไป
อืม
ลำบากเลยลำบากอีหลีตะกี้
กำแพงแสนบ่
กำแพงเพชร
บ่
เออตอนนี้เจ้าบ่ลำบากบ่ตอนนี้ก็สบายนะมาอยู่นี่เนาะ
สบายไปแบบนึง
แต่ก็ถูกแบบ
ทุกไปแบบนึง
เป็นได้มาอยู่น้ำกล้องไว้ไรนี่บ้านนะครับ คักบ่
เรื่องกว้างของอะไรก็สบาย มันเพราะว่ามันเป็นบ่แม่นงานหนัก
แต่งานจุกจิก
งานเรื่อย
งานจุกจิกมีแต่นายสินใส่
อ้าว อิหยังวะ
เดี๋ยวนึงก็โทรหาเอ้ยอยู่ไหนเดี๋ยวนี้มาเนี่ย แต่
มานี่ เมียคนนี้แพงหลายบ่นี่
แพงอยู่แพงกับปลาถิ่มเนี่ย
เออ แต่ว่าเนี่ย
แล้วหัวแดงเนี่ยบัดนี้
ที่หัวแดงเออของมึง นอนฝ่ามึงนอนบ่นอนฝ่ากูกูนอนอยู่พี่
ผมบ่ได้อยู่ผมอยู่ทางใต้
ความหมายคือตอนนี้ก็คือชีวิตก็โอเคเนาะแม่นบ่
ครับโอเคแล้ว
โอเค
ก็เดินไปเรื่อยๆเนาะคือว่าล่ะเรื่องความหลังที่ผ่านมามันก็ทุกคนก็มีความหลังหมดทุกคนแหละเนาะ
เศร้าแล้ว
สิดีสิชั่วมันก็
เศร้าทุกข์แล้ว
เบิ่งคู่มื้อนี้ดีกว่าเนาะ
นี่แล้ว เศร้าเกแล้ว
เศร้าเกเก้าเกบ่ได้เศร้าหยัง
เศร้า เศร้าซัว
เศร้าเศร้าตูดเคียวแล้วแม่นบ่ ใครอยู่ดอกเดี๋ยวยมก็โอเคอยู่เนาะมีลูกมีเต้ากัน สร้างหลักปักฐานดีแล้วเนาะอันบ่มื้อนี้จะไปทางไร่แล้วอันบ่บัดนี้
บ่ไปไสแล้ว
เอา ดีๆนั่นล่ะ
มีแต่สิอยู่นำอาจารย์ติ๋ง
บ่ครูบาติ่งอยู่วัดบ้านไร่นี่บ่
ครับ เดี๋ยวว่าอยู่ขอกเด้บ่ได้อยู่ในวัดเด้
อยู่กับหัว
อยู่ขอบบัดสุดท้ายก็ต้องอยู่ขอบวัดทุกคน
ยังอะไรใส่อยู่ครับ
ตายมันบ่ เป็นกระดูกกันบ่
เออ
แม่นๆถึง
เอาเจ้ามีข้อคิดสิบอกรุ่นลูกรุ่นหลานว่าจั่งใดเนี่ยเอาบอกมาดู
ว่าก็ให้ ไอ้คิม
เอาลูกละคนทั่วไป FC ทั่วไปแม่ FC ทั่วไปแม่ FC ทั่วไปบอกฝากถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน FC ทั่วไปว่าเออการใช้ชีวิตเป็นจั่งใดเอาฝากไว้แน่
โอ้ ทรหดอดทน
น้ำเนาะ
อย่าไปถือสาคำพูดคำจาของเจ้านาย
ของคนรอบข้าง
อืม
มาเอาให้กำลังใจ
ลังเทือจนน้ำตาออกบ่ได้เขาให้ แฟนเป็นลูกจ้างคน
ว่าอยู่กับกล้องหัวไหลบ่หายเคีย
โอ้
สบายขึ้นตาย
ยบ่ให้
มานี่เอา
เพราะว่าพี่เล่ากับพี่บ้าคือกันเข้าไป ยังมาจับว่ากันสวัสดีครับเสีย
เอา
เล่าร่มดีกล้องหัวไหล
ให้กำลังใจ FC แน่ FC ที่เพิ่นสถานการณ์โควิดนั่นล่ะให้กำลังใจกันแนว
เจ้าให้รถยังให้จังไหน
เอ้าไอ้เจ้ามันเป็นเจ้าของคลิป เจ้ามากินลาบ
ให้มีความอดทนให้มีความ
เจ้ามากินลาบเท่า
มานะขยันขันแข็ง
รักษาสุขภาพตัวใส่แมสตัว
อย่ากินเหล้าหลายให้กินแต่เบียร์คือข่อยนี่
อืม
ทิ้ง
แตงโมอะไร
จบ
เจ้ากินแต่โสมมันบ่ เจ้ากินโสมยังฮะ
สมแดง
เอาลูกอ่ะ
เขาปลูกไว้อยู่เนี่ยสมอิ่มสั้น
เอออิ่มซ้ำโซอิ่มซ้ำมันบ่
อืม
เออไอ้กล้องคนเป็นพรีเซนเตอร์มันบ่นี่
เออ
เออนั่นล่ะดีบ่จะกินแล้วมีกระปิกเป่าเนาะ
ดีครับ
ทำงานสบาย
แต่ว่าบักกันขี้มหันมาให้แต่บักแดมเอามาให้
เอามื้อนี้ผมก็เอาสมให้เจ้าเด้อมื้อ
ว่าเออบักเออเออมาคลายใช้เอามาให้มื้อนี้2 ขวด กิน
ท่าน
ขอบคุณ FC กดไลค์กดแชร์ติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเป็นรปภอยู่ที่อารีนา <laughs> จากอาจจะแน่
บอกซ่องได้ไหมซ่องยัง
ช่องยังนะครับ
เบิ่งเจ้าได้
ชั่น
ช่องห้วยไร่เอมิลี่
แฟมิลี่
แฟมิลี่ ติดตามผมด้วยนะครับ
ในที่ช่องห้วยไร่แฟมิลี่
สวัสดีครับ บ๊ายบาย